วันนี้ภาคกลางทั้งตอนบนแล้วก็ตอนล่างเนี่ยถือว่า โอ้โหหนักหนาเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมฮะในหลายพื้นที่เลยแล้วก็ในขณะเดียวกันภาคเหนือตอนล่างหลายจังหวัดก็ยังท่วมอยู่นะฮะไล่ตั้งแต่สุโขทัยอ่ะคุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศที่สุโขทัยหน่อยสุโขทัยเนี่ย ล่าสุดเช้าวันนี้โรงพยาบาลสุโขทัย เห็นบอกว่าต้องใช้สะพานไม้เพื่อเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเข้าพื้นที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ ต้องติดตั้งสะพานไม้ขึ้นมาแล้วนะฮะ ทางโรงพยาบาลก็จัดเจ้าหน้าที่ให้เพียงพอในการรองรับสถานการณ์ดังกล่าวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้หนักหนาเหลือเกินนี่นี่ดูนะฮะผู้ป่วยที่ต้องขึ้นวีลแชร์ข้ามน้ำกันแบบนี้เลยเข้าโรงพยาบาล สถานศึกษาต่างๆออกประกาศหยุดการเรียนเป็นกรณีพิเศษหลังจากน้ำท่วมไม่หายสักทีนะครับที่สุโขทัยก็ประกาศหยุดเรียนตั้งแต่วันนี้นะฮะแล้วก็พรุ่งนี้ไปก่อน สิบ สิบเอ็ด พฤศจิกายนส่วนย่านเศรษฐกิจฝั่งตะวันตกของเทศบาลเมืองสุโขทัยสุโขทัยนะฮะหรือหลายหมู่บ้านในตำบลบ้านกล้วยเนี่ยน้ำท่วมยังหนักหน่วงอยู่ในตอนนี้นะฮะ ก็ เห็นบอกว่าหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยพยายามไปติดตั้งเครื่องระบายน้ำเพื่อระบายน้ำที่ท่วมขังลงสู่แม่น้ำยมให้ได้นะฮะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของเจ้าหน้าที่นี่คือภาพกลางเมืองสุโขทัยนี่ไม่รวมอำเภออื่นๆที่ทีมข่าวเราไปติดตามก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะอย่างทุ่งเสลี่ยมนี่ก็ยังท่วมอยู่คุณผู้ชมฮะในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาให้ดูภาพที่อีกจังหวัดหนึ่งฮะอ่างทองครับอันนี้ อยู่ใต้เขื่อนเจ้าพระยาลงมาแล้ว อ่างทองก็หนักอยู่นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาพนังกั้นน้ำริมเจ้าพระยาใกล้เชิงสะพานป่าโมกครับ พังครับคุณผู้ชมฮะยาวกว่า ยี่สิบ เมตร น้ำมันเยอะแล้วมันดันนะคุณผู้ชม ทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมถนนสาย สามสิบสาม ป่าโมกสุพรรณบุรีนะครับเจ้าหน้าที่ก็เร่งนำแบ็คโฮนะฮะบนเรือยนต์เนี่ยมาช่วยยกกระสอบบิ๊กแบ็กวางเรียงอุดรอยรั่วนะฮะแล้วก็ตอกเสาเข็มล้อมเพื่อป้องกันกระสอบให้มันไม่ไหลไปตามกระแสน้ำนี่นะฮะโอ้โหหนักเลยครับคุณผู้ชมครับโดย เห็นบอกว่าเบื้องต้นเมื่อคืนที่ผ่านมารัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะฮะ อย่างท่านภราดรปริศนานันทกุลเนี่ยก็ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ด้วยอ่างทองในพื้นที่ท่านเลยนะฮะ เนี่ยเมื่อคืนก็ไปครับจนเมื่อเวลาตีสี่กว่าเกือบตีห้าก็สิ้นสุดภารกิจวันที่สามนะครับ ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยนะฮะแล้วก็รักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองก็นี่ฮะมาตรวจสอบภารกิจในการวางบิ๊กแบ็กลูกสุดท้ายครับในการอุดน้ำนะฮะไม่ให้มันทะลักเข้ามาหลังจากพนังกั้นน้ำเจ้าพระยาพังนะครับคุณผู้ชมฮะ นี่นะฮะอ่ะในขณะเดียวกันเนี่ยอ่างทองคุณผู้ชมฮะจุดเดิมเลยนะฮะล่าสุดน้ำเอ่อล้นท่วมสูงกว่าเมตรหนึ่งเป็นระยะทางยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตร นี่ให้ดูภาพมุมสูงเลยนะครับซึ่งทีมข่าวเราเนี่ยติดตามอยู่วันนี้ทางท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะฮะท่านภราดรเนี่ยก็ยังลงพื้นที่ต่อเนื่องเลยนะฮะเช้าวันนี้นะครับเห็นบอกเบื้องต้นเนี่ยเอาจุดเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะฮะถนนสายป่าโมกสุพรรณบุรีเนี่ยน้ำท่วมสูงเมตรกว่าๆหนึ่งกิโลเมตรตั้งแต่แขวงทางหลวงอ่างทองไปจนถึงปั๊มน้ำมันปตทนะฮะจนต้องปิดการจราจรเป็นการด่วน นี่นะครับก็ตำรวจมีการเร่งประชาสัมพันธ์ให้รถยนต์ที่วิ่งเข้ามาเนี่ยให้ย้อนสอนเข้าไปในบริเวณหมู่บ้านทำกลองตำบลเอกราชนะครับแล้วก็วิ่งไปทางตำบลนรสิงห์เพื่อเลี่ยงเส้นทางน้ำท่วมแทนมันสาหัสสากรรจริงๆนะฮะ มีภาพแบบกู้ภัยกว่าร้อยชีวิตนะครับร่วมกันอุดจุดที่น้ำลอดแนวกระสอบทราย
สวัสดีค่ะพี่น้องจังหวัดอ่างทองทุกท่านค่ะ
บริเวณใต้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาตรงศาลากลางจังหวัดอ่างทอง
วันนี้
นี่จุดนี้นะฮะอุดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
สิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
โดยตอนนี้สถานการณ์คือเขื่อนเจ้าพระยาที่ชัยนาทเนี่ยระบายน้ำ
เวลา
สองพันแปดร้อย
หกนาฬิกา
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
สี่สิบนาทีนะคะ จุดนี้เร่งป้องกันและแก้ไขปัญหาค่ะ
นี่นะฮะทำให้ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองเนี่ย
เมื่อวานทางจังหวัดนะคะ
ระดับน้ำเจ้าพระยาสูงเก้าเมตรห้าสิบสองแล้วนะครับ
มีการประชุม ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดอ่างทองค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยนะคะ
จุดวิกฤตคือแปดเมตรห้าสิบนะฮะนี่เลยจุดวิกฤตมาประมาณเมตรหนึ่งอ่ะ
ซึ่งมีการ แจ้งคาดการณ์ว่า
โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะอ่างทองนี่
อาจจะมีการ